สวัสดีครับ สัปดาห์นี้ iOS 13.5 GM หรือ Golden Master ซึ่งเป็นเบต้าสุดท้ายโผล่มาแบบเซอร์ไพรส์ก่อนที่เราจะได้ติดตั้ง iOS 13.5 ตัวเต็มกันในเร็วๆนี้แล้วครับ การอัปเดตครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรต่อความเร็วและแบตเตอรี่บน iPhone X ที่แทบจะไม่ขยับเลย เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนี้จะสร้างความแตกต่างหรือไม่ เราไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 13.5 GM บน iPhone X ในส่วนของ ซี พี ยู ความเร็ว Single Core คงที่ แต่ในขณะเดียวกันความเร็ว Multi Core ลดลงอย่างน่าแปลกใจ เหมือนผลลัพธ์ที่ได้บน iPhone เอส อี เลยครับ เราไปดูผลลัพธ์ในการทดสอบ จี พี ยู ผลปรากฏว่าความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิกก็ลดลงเล็กน้อย ความเร็วลดลงแบบแปลกๆในเวอร์ชันนี้ครับ จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อเลยครับ จะลดลงตามไปด้วยหรือไม่ ไปชมกันครับ สำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone X ใช้จอแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอเบิร์น หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ หนึ่ง ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาที เผื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้ง ผลลัพธ์ที่ได้จากการทดสอบบน iPhone X ปรากฏว่า iOS 13.5 GM ผลลัพธ์ยังคงที่โดยใช้ไป เก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ การอัปเดตเป็น iOS 13.5 GM บน iPhone X ความเร็วโดยรวมลดลงอย่างน่าแปลกใจครับ ในขณะที่แบตเตอรี่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร หรือว่าเราจะไม่มีให้ลุ้นกันแล้วครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้เบต้าก่อนหน้า ยังไม่ต้องอัปเดตอะไรดีกว่าครับ เพราะความเร็วลดลงและแบตเตอรี่ก็ยังคงที่ รอดูตัวเต็มอีกทีแล้วค่อยตัดสินใจอัปเดตก็ยังทันครับ ตัวเต็มมาเมื่อไหร่ ผมจะรีบมาทดสอบให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ